งานวันนี้ค่ะ
ค่ะ
งานวันนี้
ก็วันนี้นะคะก็เป็นการจัดงานนะคะ Moment of Hope นะคะก็เป็น Charity ของเรานะคะที่มอบเงินระดมทุนให้กับทาง
อืม จ้ะ
ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะคะเพื่อเอ่อช่วยคนไร้รัฐไร้สัญชาติในประเทศไทยด้วยจริงๆแล้วคนไร้รัฐไร้สัญชาติในประเทศไทยเนี่ยมีถึง
อืม
ห้าแสน คนเลยนะคะที่เขาไม่มีแม้แต่บัตรประชาชนไม่มีเอ่อที่จะเข้าถึงการศึกษา
อืม
โรงพยาบาลได้แล้วก็วันนี้เราก็เจาะจงเรื่องนี้ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณผู้ใจบุญวันนี้วันเดียวก็ได้สองล้านบาทเรียบร้อยแล้วค่ะ
ว้าว
วันนี้กิจกรรมในงานมีอะไรบ้างครับ
ค่ะกิจกรรมก็มีภาพวาดของครูปานนะคะสองรูปนะคะมาร่วมเอ่อเป็น silent auction นะคะเป็น auction แบบที่ไม่ออกเสียงแบบเงียบๆก็จะไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนได้
อืม
ภาพวาดอันนี้ไปนะคะแล้วก็ต
อืม้
องขอบคุณน้องทั้งสองท่านมากๆเลยที่มาช่วยเราในวันนี้นะคะนอกจากมาเป็นกระบอกเสียงแล้วให้คนรู้จักทาง ยู เอ็น มากขึ้นแล้วน้องสองคนก็น่ารักมากๆเลยค่ะ
อืม เออค่ะ
จริงๆเรามีเป้า
โอ้ย love มากจริงๆเป็นน้องรักเลยน้องรักมากๆเลยรักมากๆเลยทั้งสองคนแล้วก็เป็นน้องที่ใจบุญมากๆแล้วก็วันนี้ก็มาช่วยเราระดมทุนด้วยค่ะ
อืม
จริงๆทุนเราต้องมีเป้าหมายไหมว่ามันจะต้องเท่าไหร่มันถึงจะเพียงพอในการช่วยเหลือ support ด้านต่างๆ
สำหรับ
จริงๆแล้วมันมันไม่ได้มีกำหนดว่าควรจะเท่าไหร่แต่ว่าคืออย่างตัวริต้าก็เป็นคนเล็กๆอะนะคะที่ทำเองได้อย่างงานนี้ริต้าจัดขึ้นมาเองก็
อ่ะ
ริต้าคิดว่า เราค่อยๆทำทีละนิดทีละนิดนะคะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นอย่างวันนี้เราก็ดีใจมากที่ได้สองล้านบาทนะคะแต่ว่าการการทำบุญมันก็ต้องทำไปเรื่อยๆอะค่ะทาง
ค่ะ อืมอืม
ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ก็มีค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยน่าจะรู้อยู่แล้วที่มีคนพลัดถิ่นเยอะมากๆมีไม่ว่าจะเรื่องของ
อืม
สงครามที่เกิดขึ้นในตอนนี้ไม่ว่าจะเรื่องแผ่นดินไหวเรื่องน้ำท่วมมันมีเหตุการณ์หลายหลายเหตุการณ์มากที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้
อืม อืม ค่ะ
ที่คนเขาเป็นเด็กกำพร้าที่เขาไม่ได้มีแม้พ่อแม่ไม่มีแม้แต่อาหารทานไม่มีบ้านที่อยู่อาศัยจริงๆเขายังต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะพี่ๆสื่อมวลชนวันนี้มากๆที่ให้ความสนใจกับทาง
อืม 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 อืม
ยู เอ็น เอชซี อาร์แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกท่านเลยที่มาช่วยในวันนี้ด้วยค่ะ
อืม อืม ค่ะแอนเห็นความตั้งใจของพี่ต้าเรารู้สึกไงบ้างคะวันนี้
ประทับใจมากเลยค่ะแล้วก็เห็นพี่ริต้าเป็นไอดอลแล้วก็แรงบันดาลใจให้แอนตั้งแต่ตั้งแต่แอนเป็นเด็กแล้วแล้วยิ่งได้มารู้จักมากขึ้นแล้วก็ได้มารู้จักโครงการที่พี่ริต้าแบบสนับสนุนนานมาแล้วก็ทำให้แอนอยากลุกขึ้นมาทำด้วยด้วยที่แอนมี little steps ของแอนแล้ว
เออ ค่ะ เออ อ่า อืม อืมอืมอืม จ้ะ
มันสร้างแรงบันดาลใจว่า
อืม
ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากจุดเล็ก
เล็กๆ
เล็กๆ
น้อย
อืม
ค่ะ
สู่ความยิ่งใหญ่ถ้าเรามาร่วมมือทำด้วยกันเราก็ทำได้ค่ะ
อืม ค่ะเออได้เองวันนี้ก็แบบว่าได้มาร่วมยินดีกับพี่ด้านะเอ้ยยินดีกับพี่พี่ต้าเนอะ
ค่ะ
ใช่ค่ะจริงๆตั้งแต่ตอนที่ริต้า give speech ในในห้องแล้วเราเห็นถึงแบบ
ค่ะ
passion ที่เขาทำมาจริงๆ
เออ
แล้วก็ทาง
ค่ะ
ยู เอ็น บอกว่าพี่ริต้าไปเคาะประตูเองเลยบอกว่าอยากทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออ
ก็ถือว่าแบบมาจากใจจริงๆเลยค่ะ
ค่ะเออพี่ต้าเล็งเห็นอะไรถึงโครงการนี้คะถึงได้แบบได้เลือกจุดนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ คือริต้าว่าเราคือ จริงๆไม่ว่าจะการทำบุญอะไรก็ตามนะคะริต้าว่ามันสำคัญมากคือริต้าไม่ได้ช่วยแค่ทาง
อืม
ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะคะริต้าช่วยมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กด้วยริต้าช่วย
จ้ะ ค่ะ
ผู้พิการซ้ำซ้อนแล้วก็ คนปัญญาอ่อนไทยด้วยนะคะแต่ว่าคือริต้าว่าการทำบุญมันสำคัญมากๆไม่ว่าจะ
ค่ะ อืม
ทำบุญกับใครก็ตามนะคะ
อืม
ริต้าเชื่อว่าการทำบุญเนี่ยมันเราเรามีวันนี้แล้วริต้ารู้สึกว่าคุณพ่อสอนริต้ามาตั้งแต่เด็กเลยว่าอย่าลืมนะวันที่คุณมีแล้วอย่าลืมที่จะช่วยคนข้างๆอย่าลืมที่จะยื่นมือไปช่วยคนอื่นๆที่เขาเดือดร้อนเขาไม่มีเหมือนเราการให้โอกาสเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยค่ะริต้าก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เรามีโอกาสแล้วเราอยากที่จะให้โอกาสคนอื่นๆบ้างเพราะว่า
อืม อืม ค่ะ
ไม่มีใครรู้เลยนะคะโอกาสเล็กๆที่เราให้มันอาจจะมีผลกระทบยิ่งใหญ่มากกับคนคนนั้นริต้าก็เลยอยากจะทำเท่าที่เราทำได้เล็กๆของเราอะค่ะอยากจะทำบุญต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ดีใจที่มีน้องๆมีพี่ๆมามาช่วยร่วมบุญกับเราด้วยค่ะ
อืม อืม ค่ะ เออ ค่ะอย่างวันนี้สองล้านนะคะแล้วมัน
อย่างอย่าง
วันนี้สองล้านแต่ว่ายังไปต่อนะคะก็
จะต้องไป ต้องไปต่อใช่ไหมคะอืม
วันนี้วันเดียวก็สองล้านแต่ว่ายังไม่ได้หยุดนะคะคือมันยัง
ค่ะ
movement อยู่ค่ะริต้าก็จัดงานเล็กๆเองจริงๆวันนี้เราริต้าจัดงานแค่ยี่สิบห้าคนเท่านั้นเองแล้วห้องเล็กมากเลยต้องขอโทษพี่ๆสื่อมวลชนด้วยที่ไม่สามารถเข้ามาในห้องกับเราได้เพราะห้องเล็กจริงๆค่ะ
เออ ลอง ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าในอนาคตเราก็อาจจะแบบขยายโครงการนี้ให้คนได้แบบมาร่วมร่วมด้วยช่วยกันเยอะขึ้นใช่ไหม
อย่าง หรือทำด้านอื่นๆด้วยอะไรอย่างนี้มีโอกาสไหมคะ
ริต้ายังไม่ได้วางแผนอกข้างหน้าเลยอะค่ะ
ค่ะ
<laughs> คือยังไม่ได้วางแผนเลยค่ะก็
อืม
ก็ค่อยๆทำไปเท่าที่เราทำได้ดีกว่าเท่าที่เราทำไหว
เป็นเออ อืมแต่ถ้าเกิดคนสนใจจะจะร่วมบุญในตรงเนี้ยค่ะพี่ริต้ามันต้องต้องต้องไปยังไงคะ
ก็มีรายละเอียดอยู่นะคะจริงๆก็มีรายละเอียดอยู่ทาง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เนี่ยเข้าไปดูทางเว็บไซต์ของเขาก็ได้นะคะหรือว่าเข้าไปดูในเอ่อ Instagram เขาก็มีก็มีมีให้ดูหลากหลายช่องทางหรือว่าดูจากเดี๋ยวริต้าจะโพสต์รูปนะคะก็ฝากเข้าไปดูในนั้นแล้วก็อยากจะสามารถร่วมบริจาคกับเราก็ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อย่างแอน เราเป็นนางงามเนาะเราจะใช้แพลตฟอร์มเนี้ยในการช่วยเหลือโครงการนี้ยังไงบ้างอ่า
ค่ะเพราะแม่แอนแอนเชื่อว่าถ้าเราเป็นนางงามหรือว่าเราเป็นดาราหรืออะไรก็ตามนะคะเรามีแพลตฟอร์มของเราเองที่เรา spread message ได้ให้คนรอบข้างเราเราไม่ต้องมี follower เยอะแต่ว่าขอให้เรา influence แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนลุกขึ้นมาทำเองใช่ค่ะแล้วก็ที่เรามีแพลตฟอร์มของเราก็ให้แฟนคลับทุกคนหรือว่าคนที่ติดตามเราจากประเทศอื่นด้วยเห็นว่าการที่เราช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าช่วย raise awareness สำหรับหลายๆ อย่างที่เกิดขึ้นในในโลกของเรา มันเริ่มต้นจากตัวเราเอง แล้วก็เราค่อยๆไปเรื่อยๆ แต่ว่าเราเหมือนที่แอนได้พูด เราเปลี่ยนเปลี่ยนโลกใบนี้ภายในหนึ่งวันไม่ได้ แต่เราต้องร่วมมือมาทำด้วยกัน
อืมจ้ะอ่ะโอเคขอบคุณครับอ่า
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก